แล้วก็มาซ้อม กว่าจะเก็บ กระเป๋ากว่าจะเอาโอ้ยเสียงกับบะมี อ่าเสียงไม่มี นอนน้อยแต่นอนนะนอนนะจ๊ะแต่นอนน้อย <laughs> เรียกพี่ไลพรก็ได้จ้ะอ๋อโอเคค่ะ แต่ว่าขออนุญาตเรียกมัมมัมไปก่อนนะโอเคไหม เป็นพี่เป็นน้องค่อยว่ากันอีกทีนึง หน้าสดมากทุกคน สดกว่านี้ไม่มีแล้ว สดกว่านี้ปลาในตลาดแล้ว ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะเดี๋ยวหนูมา ขออนุญาตขัดบัตรสักหนึ่งชั่วโมง เด้อ ใครยังไม่ซื้อตั๋วซื้อบัตรนะคะพรุ่งนี้เราจะแสดงจริงแล้วนะคะกลุ่มปิด อี พี ที่สามสิบเจ็ดนะคะชื่อเรื่องว่า มนรักเด้งดึงค่ะ มนรักเด้งดึงจะมีอะไรในนั้นนะ แขกรับเชิญก็มีนะ มีแขกรับเชิญด้วยอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะสวัสดีแปดสิบสองท่านใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเข้ามาพูดคุยทักทายกันค่ะสวัสดีแม่บุญมาด้วยนะคะ ทักทายมัมมัมทุกท่านเลย อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาค่ะดูแลตัวเองนะคะ มีเวลารีบพักผ่อนจ้ากะว่า เดี๋ยวไลฟ์รอไลฟ์รอสักหนึ่งชั่วโมงก่อนค่ะไลฟ์ช่วยช่วยบอสขายบัตรก่อนสักหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวถ้าอาจารย์นักดนตรียังไม่มาก็จะไปทานข้าวแล้วก็งีบสักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่า เราค่อนข้างที่ทำงานกันหนักอยู่ แม่เมตตาสวัสดีค่ะแม่บุญมาบอกว่าสวัสดีจากคนสวยของแม่แม่สวัสดีครับ รับบทเป็นอะไรคะรับบทคือจี๊ดมากตัวจี๊ดอีกแล้ว ตัวจี๊ดอีกแล้วแต่จี๊ดกว่า จี๊ดกว่าทุก อี พี ทรงใหญ่หน่อยขาใหญ่หน่อยนะคะ อี พี นี้ รอลูกสาวในกลุ่มแล้วขอบคุณแม่สายรุ้งแม่ชบาแก้วสวัสดีค่ะ รอในกลุ่มแล้วขอบคุณค่ะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ อี พี ที่สามสิบเจ็ดมนรักเร่งดึงนะคะจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยหนูปักลิงก์ให้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่ดวงพร เข้ามาแล้วอย่าลืมส่งดาวเป็นกำลังใจนะคะคนละห้าดวงสิบดวงก็ได้นะ สวยขึ้นหน้าสดคือรอด <laughs> สดกว่านี้ก็ปลาในตลาดแล้วค่ะแม่วานิดา ถ้าแต่แป้งฝุ่นซื้อค่ะกับครีมกันแดดแบรนด์โซ่ค่ะ คิ้วหนูนี่เป็น curve เป็น curve อยู่เนี่ย curve แป้งฝุ่น ไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรเลยทุกคน ขาวเชียว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่วัชราสวัสดีค่ะ แม่เกเรบอกว่าเราในจุดเนื้อเดิมนี่บ้าง เราในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ เมื่อวานใครได้ดูไลฟ์สดกลุ่มปิดบ้าง ใครได้ดู จนจบงานบ้างเมื่อวานนี้ ใครได้ดูงานใครได้ดูคอนเสิร์ตจนจบงานบ้างคะ มาเรามาเล่นตอบคำถามกันดีกว่า ให้แม่แม่ถามได้คนละ หลายคำถามเลย <laughs> อยากถามอะไรถามมาเลยค่ะสวัสดีแม่แบมด้วยนะคะมัมแบมสวัสดีมัมลีนอาจารย์ รินคิ้วโง่เฮงเรียกทรัพย์ลายมือเศรษฐีสวัสดีค่ะ น้องช็อปเป็นไงบ้างคะก็คือ เมื่อวานนี้นะคะน้องช็อปเท่าที่หนูรู้ก็คือเมื่อวานนี้คือสองสามสองสามวันมาเนี่ย อ่าเท่าที่สัมผัสน้องได้คือน้องมีอาการเครียดนะคะเครียดหลายๆเรื่องนะคะเครียดหลายๆเรื่องแล้วน้องเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำน้องเป็นคนที่ sensitive กับทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องก็น่าจะมีเรื่องเครียดที่เป็นเรื่องส่วนตัวของน้อง นะคะแล้วมันสะสมสะสมมันเหมือนอาการเครียดลงกระเพาะแล้วน้องก็มีอาการอ้วกนะคะมีอาการอ้วก แล้วก็ทำงานด้วยพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ด้วยตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็ ก็เลยทำให้น้องเมื่อวานเนี้ยน้องก็เลยวูบแล้วก็มีอาการอ้วกค่ะเหมือนเหมือนเหมือน feel เหมือนแบบว่า เหมือนวูบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้นำตัวส่ง ส่งโรงพยาบาลนะคะ เขาก็เลยได้ฉีดยาวิตามินแล้วก็ อะไรนะอะไรนี่แหละให้สักอย่างหนึ่งแล้วก็น้องก็กลับมาในตอนที่เราใกล้จะเลิกงานแล้วนะคะก็เมื่อวานได้ผอจกโบ๊ทนะคะไปดูแลน้องนะคะซึ่งน้องก็ ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าน้องต้องพักผ่อนเยอะนิดนึงนะคะ ก็โอเคขึ้นค่ะ กล้องชัดมากขอบคุณค่ะ ใบ้นางเอกหน่อยนางเอกไม่ใบ้ดีกว่าให้ไปรอลุ้นกันดีกว่านะคะ แต่บอสเดี๋ยวบอสจะทุบไม่ได้ <laughs> รอบอสเฉลยนะคะ จะมีรับเชิญหรือบอ กับอีแม่ก็ดูค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่บุญมานะคะดูจนจบแต่ทรมานเสียงขาดขาดหายหาย อ่าจะเป็นเพราะว่าสัญญาณด้วยค่ะเมื่อวานสัญญาณอ่าที่ตรงนั้นสัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะทุกโทรศัพท์ทุกเครื่องเน็ตช้ามากเลยค่ะ อิจฉามือกลองเนาะ <laughs> ดูจนจบเลยใช่ไหมคะแม่ละไม น้องๆยังไม่มาหรอคะวันนี้น้องช้อปเปอร์อาจจะมา late นิดนึงค่ะน้องได้แจ้งในกลุ่มแล้วเพราะว่าน้องต้องพักผ่อนนะคะเพราะว่าเรามาถึงเมื่อเมื่อคืนนี้เรามาถึงประมาณตีห้ากว่าเลยกว่าจะกลับมาถึงบ้านกว่าจะเคลียร์คงเคลียร์ของก็หกโมงเจ็ดโมงถึงจะได้นอนสิบโมงเราต้องมาถึงนี่แล้วอะค่ะ ใช่เมื่อเช้าหนูก็มีอาการท้องเสียนิดนึงนะคะไม่ได้เป็นเยอะนะคะก็ปรุดปราดนะคะก็เลยมา late ขออนุญาตเขามา late นิดนึงค่ะ พรุ่งนี้แสดง อี พี ยี่สิบเจ็ด เอ่อ อี พี ที่สามสิบเจ็ดมนรักเด้งดึงค่ะพรุ่งนี้นะคะวันนี้เราซ้อมใหญ่ทั้งวันเลย ชอบน้องเจนนี่แต่งตัวสวยทุกเวทีเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณหมามีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยใครอยากถามอะไรถามมาได้เลยนะคะมีคำตอบให้นะ อยากถามอะไรถามได้เลยคนละหลายๆคำถามก็ได้ค่ะเรามาพูดคุยกันเนาะทักทายกันเพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนานแล้วอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว อี พี ที่สามสิบเจ็ดมนรักเด้งดึงนะคะลิงก์ด้านล่างเลยหนูจะขออนุญาตไลฟ์สดขายบัตรช่วยบอสสักหนึ่งชั่วโมงนะคะแม่ๆใครมีดวงมีดาวก็ส่งดาวเป็นกำลังใจให้หนูได้นะคะช่วงนี้หนูเก็บดาวอยู่ ยอดมันตก หารายได้เสริมก่อนนะคะอันไหนที่ ทำได้ก็ทำนะคะแม่แม่ส่งดาวเป็นกำลังใจให้นะสิบดวงห้าดวงยี่สิบดวงก็ได้นะคะที่สระแก้วเมื่อคืนมวนครับขอบคุณหลายๆค่ะพักผ่อนเยอะๆนะเป็นห่วงทุกคนขอบคุณแม่ชบาแก้วด้วยนะคะพี่แม็กบอกว่าผมชอบคุณตรงที่คนตรงๆมีคือมีไม่ปิด เสียใจไม่โสด ก็ก่อนหน้านี้ก็โสดค่ะก่อนหน้านี้ก็โสดโสดไม่โสดหนูว่ามัน หนูว่ามันมัน มันไม่จำเป็นค่ะพี่เพราะว่า อ่าหนึ่งตรงนั้นหนูมองว่าถ้าหนูตอบว่าหนูมีแฟนแล้วหนูตอบว่าหนูไม่โสดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็มองว่ามันแบบมันดาราเกินไปอ่ะสมัยนี้มันเป็นสมัยที่เปิดกว้างแล้วแล้วซึ่งหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยอยู่บ้านคนเดียวการที่หนูหนูมีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยคือหนูต้องมีคนข้างหลังที่ช่วยเป็นไม้เป็นมือเป็นเท้าให้หนูได้ด้วยเพราะหนึ่งเฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณแม่คนดีดีดีอ้ายน่ารักจังเลยคนนี้อีกแล้วขอบคุณมามีด้วยนะคะขอบคุณที่เปิดดาวให้ยี่สิบดวงนะคะขอบคุณค่ะก็คือหนูมองว่า คือหนูไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำงานทางเดียวหนูไม่ได้ทำงานแค่ร้องเพลงอย่างเดียวหนูขายของออนไลน์ด้วยแล้วก็หนูต้องมีต้องมีคนที่แบบอยู่อยู่ข้างหลังคอยแบบส่งของคอยรับออเดอร์คอยแบบรับของรับอะไรให้ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะในตอนที่หนูไปทำงานซึ่งขอบคุณอีกสิบดวงค่ะซึ่งหนูแบบจะต้องแบบเดินสายไปงานตลอดแล้วหนูไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วคือที่บ้านหนูเลี้ยงแมวด้วยสองตัวแล้วแบบหนูไม่ไว้ใจคนนอกให้มาทำงานเบื้องหลังให้อะไรแบบเนี้ยค่ะการที่หนูจะคบใครหนูก็ต้องดูดูดีๆก่อนอย่างเงี้ยค่ะ อืม หนูมองว่าถ้าคนจะเอ็นดูเราอยากให้เอ็นดูเราที่ผลงานที่ตัวเราเป็นมากกว่าไม่ใช่แบบว่าเอ็นดูแบบอยากได้ครอบครองหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นหนูมองว่า มันจะไม่สบายใจมันจะไม่สบายใจ หนูอยากให้รักที่ผลงานของหนูรักที่หนูเป็นหนูเอ็นดูหนูเป็นน้องเป็นเป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นลูกก็ได้อย่างเงี้ยค่ะติดตามผลงานหนูไปเรื่อยๆแล้วหนูก็ ยัง สามารถรับปากได้ว่าต่อให้หนูจะมีแฟนหรือว่าหนูโสดหรือหนูไม่โสดหนูก็สามารถที่จะทำงานเต็มที่แล้วก็ พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่เสียการเสียงานแน่นอนค่ะแต่หนูมีหนูมีภาระหนูมีข้างหลังที่หนูต้องดูแลเกือบทั้งบ้านเลยเพราะหนูหนูหนูเป็นพี่ใหญ่แล้วหนูเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นลูกสาวคนเดียวที่ต้องดูแลแม่แม่ก็ หนูไม่ให้แม่ทำงานตั้งแต่ที่แม่เป็นโควิดรอบนั้น ให้แม่กลับมาอยู่บ้าน ซึ่งกลับมาอยู่บ้านแม่ก็ไม่ได้เป็นคนนิ่งเฉย แม่ก็ต้องทำงานทำงานอยู่ที่บ้านเช่นทำงานกับสวนยางทำงานที่นาทำงานที่ไร่หนูก็อยากจะ support เขาตรงนั้นเพราะเขาไม่ได้มีรายได้ เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แม่เราก็ต้องไม่อดด้วยอย่างเงี้ย ทางที่บ้านคือก็ไม่ได้ส่งอะไรก็มีแค่ส่งส่งแค่แม่ แล้วก็ให้แม่แบบคือไม่ให้แม่ลำบากก็พอ แต่ก็ไม่ได้แบบมีมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ให้ตามที่กำลังเราเราให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะอย่างตัวหนูหนูก็มีภาระเนาะหนูก็มีรถมี